อดเอาล่ะเอ้ย ความฮักมันบ่เข้าไผออกไผดอก ยามฮักกันแพงกันสีกันก็มีแฮงเท่านั้นล่ะ ผิดกันมาก็โอ้ย หันหน้าเข้าใกล้เขาก็ตีนถีบหนีเขี่ยหนี หล่าเอ้ย พอปานใจสิขาดดิ้นยามได้ยินเจ้ามาเอ่ย บอกว่าเลิกกันไปเลย คำสาบานไว้ตั้งแต่กี้ ปานว่าไฟกี้มาถิ่มทางในแท้น้อ อ้ายละเจ็บหัวใจขึ้นมาเจ้าๆ ความเศร้าทั่งเข้ามาเต็มอก ปานว่ามีไฟขุมนรกเข้าทั่งโถมโฮมทอน นอนก็นอนบ่ได้แล้ว แนวหัวใจมันอุกมันอังเนาะ ได้แต่ย่างปานคนบ้า น้ำตาย้อยโหงห้อยเดินพู้นนะ หล่า พอกระเทินอีหล่าก็คือบ่เอาปืนมายิงอ้ายโลดให้มันตายซะจั่งค่อยสิส่วง อันนี้เฮ็ดแผลไว้ในทรวง ใจทั้งดวงอ้ายมุ่นแล้ว เบิ่งฮอยแป้วก็นับบ่ไหว แม่นว่าลมพัดกายก็ลอยลมเจ็บระบมไปเบิดโต ทางกายก็พม ผอมโซเซซึม แนวซ้ำเติมคือความซ้ำ กับน้ำคำที่อีหล่าถิ่มไว้ให้เบิ่งต่างหน่วยตา คือว่าคำอำลาที่อีหล่าปล่อยไว้ส่ำฆ่าอ้ายตายทั้งเป็นแท้น้อนาง สร้างลืมคำสัญญาไว้เนาะ
นาคาท้าวพญาสีชมพู มีศาลตั้งอยู่ที่วัดวายโยแห่งนี้